สามสองหนึ่ง action
โอเคครับผมกะสวัสดีครับผมผมเซียงเมี่ยงนี่แหละครับผมกะอยู่ในช่องเซียงเมี่ยง Official นะครับผมกะสิพาไปเบิ่งการเปิดกองครั้งแรกครับผมของเซียงเมี่ยงเดอะมูฟวี่ซีซั่นสามนะครับผมไปตามผมมาครับ
ไฟตามไฟตามไฟตาม
เอาหนีวนหนีก่อนครับวนหนีก่อน
วนเบื่อยังครับ
ครับมาครับตามมาครับ
ตามมาไต่บ่ได้
มาครับ
บ่ให้ บ่ให้ตาม บ่ได้
อันนี้ช่องยังครับผม
ยังสองยังนี่ครับ
ดีครับ
สองยังครับ
อยู่กับแจ็คแป๊บโฮ
ไม่ใช่
เอ้ยบอแมนบอก
ไม่ใช่ ช่องยังครับ
ไอคัมแบ็กชาแนล
ครับผมกันในกับฝากติดตามช่องไอคัมแบ็ก Channel น้ำนะครับผมกะนี่ครับ
ไฟทีนี่หน่อยไฟ
ผู้ใดผู้ใดผู้ใดคอมเมนต์ดีแถม iPhone ครับ iPhone สิบสอง
ครับ
Pro เนี่ยเนี่ย
ของก๊อปหรือของจริงเนี่ย
นี่ดู Apple Apple
ของน้องไม่ใช่ของก๊อฟ ไม่ใช่ของก๊อฟไม่ใช่ของจริงครับของน้องดาวครับ นะครับนี่ครับไอบีมครับผม เพิ่งกับมาซอยเฮาทายครับ
ครับสวัสดีครับ
เขาเป็นผู้ใดมันได้ใส่กับบุหูเพื่อนครับ
ติดตามได้
มาแต่ในป่าครับมาแต่ในป่า
ติดตามได้ทางช่องทางไหนครับผม
สองคอร์ดครับผู้นี้ครับ
ช่องคอร์ด ช่องคอร์ด Channel ครับ
ครับมึงครับนี่ผมเกาครับ
นี่ครับ
อุ้ย
ครับผม
ดูดิ
สาวอยู่ในป่า
วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับผมแต่จะถามนะครับ แต่ว่าทำไมครับ
เออ
แต่มาถ่ายโลกค่ะ
เออวันนี้วันหยุดครับขอทำหน่อยครับ
แต่มาถ่ายโลกค่ะ
ไม่ไหนเลยอ่ะ
ไอไอไอกา
แต่มาถ่ายรูปค่ะ
ใส่อะไรครับ
นี่ครับ
สวยเลย
อ๋อไม่สวยเหรอ
ไม่น่ะ
เหลือจากสำเนียงพอเนาะเดี๋ยว
น้องดาวนะครับผม
ยกกล่องแน่ตี
นี่เราถ่ายรูปกันอยู่นะครับ
แล้วก็ไม่ครับไม่ไม่ครับ
อะไรคือซูมออกซูมเข้านี่คืออะไรยังไงครับเป็นเทคนิคหรืออะไรยังไงครับ
มันเป็นเทคนิคพิเศษครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเจ้าของบ้านที่เขามาถ่ายขอยืมถ่ายนะครับผมมาครับ
ครับไปเลย
ครับพ่อสวัสดีครับแนะนำตัวนะครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
ครับอันพ่อชื่อยังครับ
โอเค ทำอีกทำอีก
พ่อ อันเพิ่นเห็นเพิ่นขอเพิ่นแหละครับแต่เพิ่นบ่ปากบ่ตีงครับผมน่าจะเป็นบ้านเพิ่นแหละเพราะว่าผมมานี่ก็บ่เห็นนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เพิ่นให้วัดอุณหภูมิก่อนครับนี่ครับนี่ตัว ครับ ไปไปเบิ่งทางพุ่นครับอู้ตอนนี้เบิ่งท้องฟ้าครับ
พายุครับพายุ
ที่แบบฝนจะตกเนาะ อันนี้เป็นรถไถนะครับผม
บอไปอันนี้เป็น
โอเคไปไปไป
ไปเบิ่ง
มามา เพิ่นกำลังถ่ายรูปนะครับตอนนี้ไอ้เบิ่งก็เห็นมาเบิ่งครับไอ้เบิ่งก็เห็นมาเบิ่งมาเบิ่งเบิ่งนี่ครับนี่นี่นี่พวกเบิ่งเบิ่งเบิ่ง มึงดีละเดี๋ยวขอเบิ่งรูปนะครับขอเบิ่งรูป
เขามารู้แล้วครับ
โอ้โห
โอ้โหไม่เคยเห็นอะไรสวยขนาดนี้เลย